Star ค่ะ เอ เอฟ แล้วก็ KPN นะคะ พวกเขามาบันทึกเสียงร้องเพลงที่มีชื่อว่าทุกฝันยังเป็นของเรา โปรดิวเซอร์ก็คือพี่ดี้นิติพงษ์ค่ะ
เพราะหวังแสดงพลังสามัคคีผ่านบทเพลงตามโครงการทองผืนเดียวกัน ดีนิติพงษ์ในฐานะโปรดิวเซอร์ จึงเป็นตัวกลางผนึกกำลังนักร้องจาก สาม เวทีประกวด ทั้ง The Star เอ เอฟ และ KPN โดยมี หก นักร้องดัง ดิว แอม มิวสิก นัททิว บอม และอาร์ต ร่วมขับร้องเพลงทุกฝันยังเป็นของเรา ฝีมือการแต่งเนื้อร้องของชมพูสุทธิพงษ์วัฒนจัง เพื่อให้กำลังใจคนในสังคมค่ะ
อันนี้ตอนนี้อย่างน้อยสามเวทีเนี่ยน้องๆรู้จักกันแล้วเขาเชื่อมโยงกันได้ บางทีดูเหมือนจะแข่งกันแต่ไม่ใช่แข่งอ่ะมันก็เป็นการทำงานปกติค่ายโน้นค่ายนี้ก็ส่งมามาหมดเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับ สังคมใน ในภาคส่วนอื่นๆที่จะได้เออเอ้ยนี่ขนาดเขาแข่งกัน เขาบอกว่าเขาแข่งกันในหน้าหนังสือพิมพ์ในหน้าสื่อต่างๆมีต้อง มีธุรกิจที่ต้องแข่งขันกันแต่เมื่อเวลาที่ต้องมาร่วมกัน ก็ร่วมกันได้นะ
ดีใจที่เป็นเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศด้วยซ้ำที่มาร่วมโปรเจกต์ครั้งนี้เหมือนกับเป็น เป็นสัญญาณเตือนว่าอยากให้ทุกคนคนไทยทุกคนรักกันครับผม
ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรอย่างนี้ครับ
บทเพลงในโครงการทองผืนเดียวกันจะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ต้นเดือนหน้า โดยรายได้จากการจัดจำหน่าย จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไปค่ะ
อ่าทีนี้เราก็มาดูดาราเจ็บป่วยกันบ้างนะคะ มีใครบ้าง